Morning จ้า FC มื้อนี้วันที่ 29 เนาะ 29 มีนาคม 2568 มื้อวานก็แผ่นดินไหวค่ะ มื้อนี้ก็เลยออกมาตื่นแต่เช้า นอนแต่หัวค่ำเนาะ ก็เลยสิออกมาเบิ่งว่าแม่น้ำไหวบ่ มีสึนามิที่หนองทรายขาวหรือเปล่าค่ะ ก็ออกมาออกกำลังกายเนาะ พุ้นน่ะ หมู่พวกเพิ่นก็พุ้นละ สะบัดแข้งสะบัดขา ผู้ลางคนก็พุ้นน่ะ เริ่มมากันแล้วค่ะ ผู้เฒ่าเนาะ นอนไวตื่นเช้า อีสันบ่ทันเฒ่าเด้ อีสันกำลังแฮงดี ไปออกกำลังกายก็แวะไป แวะคุยกับปลาค่ะ ว่าหั่นเห็นบ่คะ แวะคุยกับกุ้งหอยปูปลากับธรรมชาติมีความสุข อันคลิปนี้ก็บ่มีหยังดอกค่ะ ตื่นมาแต่เช้าก็อยากได้ผัว <laughs> คอนเทนต์หาผัวแต่เช้าเลยเนาะ หามึงเอ้ย มาย่างอยู่นี่ หาเผื่อพ้ออันทนายเฒ่าๆ จักคนเนาะ แบบว่าเมียตายแล้วเมียถิ่ม เอาโสดเด้อ บ่โสดบ่เอาเด้ บิดหำเด้ ผู้ใดบ่โสดมาจีบสันเนี่ย อีสันก็อยากได้ผัวทนายค่ะ FC เพราะว่าตอนนี้มันสิล้างฟ้องคนมันด่าอีสันนะคะ มันเอาคลิปเสียงอีสันไปเปิด แล้วมันก็ด่าอีสัน หมิ่นประมาทอีสัน ใส่ร้ายใส่ความอีสัน สิจ้างเงินฟ้องก็เบิดแล้ว จ่งเงินไว้ประกันตัวเจ้าของ ถืกเขาฟ้องคือกัน <laughs> แต่ว่าอีสันก็พอสู้ได้ค่ะ เขามาด่าอีสันก่อนนะคะ อันนี้ก็บ้านผู้ใด บ้านทนายบ่คะเนี่ย คันบ้านทนายอีสันโสดเด้อค่ะ <laughs> โอ้ย อันนี้มีคนนั่งบ่เนี่ย โอ้ย นึกว่าสิมีทนายเฒ่าๆ เมียถิ่มแบบว่ามาเสียอกเสียใจอยู่ริมอันหนองทรายขาว สิจีบเอาโลด ช่วงนี้ระวังเด้อ ผู้ใดฮู้โตว่าเป็นทนายก็ทักหยาดเพชรมาแน่ค่ะ ทักเจ๊เพชรปอยเปตมาแน่ เพราะว่านางกำลังนี่ค่ะ เฟิร์มแล้วตอนนี้ นางออกกำลังกายทุกมื้อค่ะ แข้งขาก็เฟิร์ม <laughs> สิยก 180 องศาหรือ 360 องศา หรือว่าท่าสะพานโค้งนางก็ได้เด้อค่ะเด้อ บ่ต้องห่วงว่า โอ๊ย เฒ่าแล้วบ่จีบมันดอก บ่ ได้อยู่ค่ะ อันพอได้อยู่ค่ะ คุณทนายขานะ มื้อนี้ก็มีแรงบันดาลใจอยากสิมีผัวทนาย หรือว่าเป็นกิ๊กก็ได้ค่ะ เอาแบบว่าเป็นหมู่ก็ได้ค่ะ แต่ว่าขอฟีลแฟนนะคะ ขอฟีลแฟนแบบว่า <laughs> พอเป็นแฟนกันแล้ว แล้วก็แฟนจ๋า แฟนจ๋า โอ้ บ้านนี้เนาะ แม่นบ้านทนายบ่คะ เฮ้ย โอ้ย ฮ้องหาแต่ผัว ผัว ผัวจะได้เนาะ ก็มีความจำเป็นนะ ตอนนี้อยากสิล้างฟ้องนะคะ บ่มีเงินจ้างแล้วเนาะ โอ้ย มันหลายแล้ว แต่ว่าเขายังบ่เซาด่าอีสันนะคะ เขาก็เอาคลิปอีสันไปเปิดแล้วก็ด่าอีสัน หาว่าอีสันเป็นแม่เล้าจังซั่น โอ้ย หาว่าสันจังซั่นจังซี่ FC ขา ชีวิตอีสันเนาะ เว้ามันดีๆ เนี่ย หาว่าอีสันเอากับอันพระเจ้า โอ้ย คันว่าเอากับตำรวจ เอากับทนายสิบ่เครียดจักคำเลยเนาะ หามันนี่ไปใส่ร้ายใส่ความ มันบ่แม่นคือ แม่นบ่ FC เบิ่งมีโจรบ่ คันอยากมีผัวโจรจักคนก็ดีนะ อันโจรขา คันสิมาดักข่มขืนสันบ่ต้องข่มขืนดอกเด้อค่ะ บอกดีๆ บอกดีๆ สิซอยหาหม่องเมาะๆ แมะๆ อันนอนดีๆ ขอนมุ้งขอนไม้หนุนหัว บ่ต้องมาข่มขืนดอก เฒ่าปานนี้แล้ว โอ้ย อิหยังนี่ พระอาทิตย์บ่ พระจันทร์ก็สิลังก็สิลงแล้ว เห็นมัน โอ้ย งามเนาะ พระจันทร์เนาะ นี่แหละค่ะ บ่มีหยังดอก ก็ย่างออกกำลังกาย เสียงก็เริ่มหอบแล้วค่ะ เพราะรอบสอง รอบหนึ่งก็ 500 เมตร สองรอบก็ 1 กิโล อันมีบ่ล่ะคะนั่งอยู่นี่ ผู้บ่าวผู้จงผู้เฒ่า ผู้ใดอกหักมาออกกำลังกายแล้วมานั่งฮ้องไห้กึกๆ หาเมีย อีสันว่างเด้อค่ะ อีสันก็เป็นสาวสวยแน่บ่สวยแน่ แต่กี้ก็สวยอยู่ <laughs> ตอนนี้ความสวยมันเบิดไปหลายแล้ว ก็เหลือสวยอยู่หน่อยนึง แต่ว่าก็เซ็กซี่อยู่เด้อล่ะ มาออกกำลังกายเพื่อแข้งขาสิได้ดี หา up and down up and down สิได้แข็งแรงเนาะ ก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ คันอันคุณทนายเฒ่าๆ หรือว่าอันผู้ใดก็ได้ โจรก็ได้ เอา เพราะว่าตำรวจมีหลายแล้ว เพราะว่าตำรวจมีหลายแล้ว คันได้เพิ่มเดี๋ยวเพิ่มก็อ้าว บ่ว่าหยังดอกค่ะ เอ้ย ก็เว้ากันซื่อๆ นี่ล่ะ แต่ว่าคันเป็นทนายมาก่อนสิพิจารณาเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่าตอนนี้ต้องการสิใส่ผัวเนี่ย หรือว่าใส่กิ๊กเนาะ ฟีลแฟนนะคะ ฟีลแฟน ร่างคำฟ้องให้แน่ค่ะ ร่างคำฟ้องหมิ่นประมาทแน่ ทั้งตัวผู้ตัวเมียมันหมิ่นอีสัน มันด่าอีสัน มันเปิดคลิปอีสันน่ะ เอาคลิปอีสันไปเปิดแล้วก็นั่งด่าอีสัน ใส่ร้ายอีสันจังซี่แหมค่ะเนาะ ให้เขาแล่นผ่านไปก่อน หวังว่าคงบ่แม่นโจรเนาะ เสียงแล่นได้ยินบ่ เมื่อย พักเมื่อยก่อน ย่างหลายก็เมื่อยค่ะ <coughs> แต่ว่าเฮาต้องออกกำลังกาย ร่างกายเฮาสิได้แข็งแรง สุขภาพดี ตื่นมาก็สดชื่น สดชื่นนะ เดี๋ยวก็ละขับรถเลาะตลาดค่ะ คือยาวิเศษจริงๆ นะคะ เนี่ยบ่ อีสันตื่นเช้าบ่ต้องปลุกเลย ตะกี้ผู้ใดอะนอนบ่หลับ คนที่นอนไม่หลับนะคะ สืบเสพโซเชียลมากก็ไปอาฆาตพยาบาท ไปร่วมด่าผู้นั้นผู้นี้ ไปร่วมสอดส่องเรื่องส่วนโตเขา สอดสลอสแลดีดี อยากจะฮู้ว่าเขาสิ อัยการสิสั่งฟ้องบ่ อันศาลสินั่นบ่ สิประกันโตได้บ่ สินั่นนี่ได้บ่ อันเบิ่งคดีเจ้าของเนี่ยสู คดีเจ้าของน่ะแต่ละโตแต่ละเด คดีเจ้าของไปฮอดใดแล้ว ถืกเขาฟ้องอัน โดนปรับเท่าใดฮะ บักหมูเน่าเอ้ย อีกระเทียม เนาะ อีนกแสก แล้วก็อีไก่อีก โอ้ย หลายโพด เอาคดีเจ้าของให้ได้ก่อน ก่อนสิไปสาระแนเสือกเรื่องของผู้อื่นเขา เอ้ย เดี๋ยวก็ต้นผักชีนู่นสั่งฟ้อง เดี๋ยวก็ต้น โอ้ย บักหมูเน่ามึงอะเป็นจังได ได้ข่าวว่าอันศาลสั่งตัดสินแล้วผิด บ่แม่นติไปหมิ่นไปด่าเขานั่น ถืกปงถืกปรับกันนะ เรื่องเจ้าของเอาเคลียร์ออกมาเว้ากัน บ่มีคอนเทนต์นั่น บ่แม่นว่าไปดูดคลิปผู้นั้นผู้นี้ ไปใส่ร้ายผู้นั้นผู้นี้ เรื่องบ่แม่นความจริงนะ เบาได้ก็เบาเด้อสู ไอ้ซุมขี้กากขี้กา หาแต่เรื่องคนมันบ่คือดอกสู ทำชีวิตให้ดี ตื่นมากินกาแฟ อาบน้ำอาบท่า ออกมาย่างคือสันนี่ เข้าใจบ่ เดินไปออกกำลังกายไป พักแน่ก็ปั่นจักรยานพุ้น มันมีเบิดเครื่องออกกำลังกายหลาย หลายโพด หลายโพด เห็นบ่เนี่ย กุ้งหอยปูปลาก็มี เห็นบ่เนี่ย เสียงดังน้ำต้มแจ่ม ต้มแจ่ม ต้มแจ่มอยู่ เดี๋ยวพระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้ว พระจันทร์ก็ลง แม่นบ่ นี่ค่ะ ชีวิตมีขึ้นมีลง ตื่นเช้ามาก็มาย่างออกกำลังกาย ค่ำมาก็อาบน้ำนอนซ้ำนั่นล่ะ สูสิไปคิดหยังหลาย สูสิไปอาฆาตพยาบาท ไปเถียงกัน ไปด่ากันนะ ผู้ลางคนเฒ่าแล้วอยากเฮ็ดยูทูบเบอร์ก็เฮ็ดคอนเทนต์เจ้าของ คืออีสันนี่มาออกกำลังกาย หรือว่าเฮ็ดคอนเทนต์หาผัวก็ได้ มันบ่ได้เฮ็ดผู้ใดเดือดร้อนเด้ ดีซะอีก เกิดมีคนมาฟังเบิ่งอย่างอีสันเฮ็ดคอนเทนต์หาผัวทนาย หามีผัวทนายเก่าๆ เนาะ เมียถิ่มเมียนั่น โอ้ย มันเหี่ยวแล้ว มันบ่ขันแล้ว โอ้ย ไปเจอยายหยาดพอดีมันหาผัวทนาย ไปจีบมันก่อนนะ จีบมันเสร็จมันก็สิอับรับตัว มันเห็นว่ามีบัตรทนายมันก็จะเอาเลย เอ้ย เรื่องแข็งแฮงบ่แข็งแฮงมันบ่สนดอก มันก็ฟีลแฟน ส่งกาแฟให้กิน ต้มข้าวให้กินก็ได้ แล้วก็ว่า คุณพี่ขา คุณพี่ขา ซอยไปล้างฟ้องให้อีสันนะคะ อีสันสิล้างฟ้องหมิ่นประมาท มันด่าสัน มันหมิ่นสัน ส่ำนั่นล่ะค่ะ ความหวังสัน ที่อยากได้ผัวทนายก็เป้าหมาย เอาตรงๆ เลย อีสันบ่ตั๋วดอกค่ะ บ่แม่นว่าหยังอย่างอื่นดอก หวังไว้ว่า หาเพิ่นสิล้างฟ้องให้ จูงแขนกันไปขึ้นศาลเนาะ ว่ามันบายเมียผมบ่ มันบายแฟนผม คันเป็นผัวเมียกันเด้ คันเป็นฟีลกิ๊กอะ เจ้าอย่ามาอันใส่ร้ายกิ๊กข่อยเด้ ฮ่า ล้างฟ้องมันเลยเนาะ คุณกิ๊กค่ะ ว่าแล้วก็มาเนี่ยเด้อค่ะเด้อ แชร์ไปค่ะ แชร์ไป แชร์ไปพุ้นละ สภาทนายความพุ้น หรือว่าแชร์ไปทุกศาลเลย ที่ห้องสภาทนายความ ทนายขอแรงก็ได้ ทนายหนุ่มๆ บ่เอาเด้อ บ่เอา ยายเฒ่าแล้วนะ <laughs> อันตำรวจได้บ่ ก็พอได้อยู่ค่ะ ตำรวจก็พอได้เนาะ แต่ว่าอันเป็นทนายสิพิจารณาเป็นอันดับหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้ต้องการด่วนเลย เคอร์ฟิวค่ะ emergency เข้าใจบ่ emergency ต้องการกิ๊กมาล้างฟ้องให้ เพราะว่าอันเงินสิเอาไปล้างฟ้องเขาน่ะมันเบิดแล้ว เก็บไว้ประกันตัว เก็บไว้สู้คดี เก็บไว้ค่าน้ำหมอกน้ำมัน เข้าใจบ่ เก็บไว้จ่ายค่าทนาย บัดนี้อยากได้ทนายฟรี ก็ต้องนี่แหละค่ะ ก็ฟีลแฟนนี่แหละค่ะเด้อ <laughs> ไป เอฟซี เดี๋ยวออกจากคลิปนี้ไป ข่อยสิพาอันพุ้น สิพาไปอันสวนพระศรีนครินทร์ดีกว่าเนาะ มีแฮงแล้ว คันตื่นเช้ามาได้พูดทะลึ่งตึงตัง ได้เว้าได้หัว ได้ข่อยมีความสุขแฮง อย่าถือสากันเด้อ เอฟซี เด้อ ผู้ใดเข้ามามีความสุขก็มาฟัง ผู้ใดเข้ามาแล้วขี้เดียดข่อย อิจฉาข่อยว่าข่อยอารมณ์ดีกว่าเจ้า เจ้าอาคิดอาฆาตก็ไปเด้อค่ะเด้อ ทางไผทางมัน บ่ต้องมากัดกันดอกค่ะ เซากัดกันได้แล้วเนาะ ยกเว้นอีสวมก่อน ตอนนี้เอาอีสวมไว้ก่อน สิย่องมันอยู่ อีสวมแตกนะ สิบอกมึง เงินมึงอยู่ไส มึงคุยขี้โม้ขี้คุย ทำท่าทำบุญ มึงเอามาเลย มึงเอาโฉนดสลิปมาให้อีหมูออกมาแฉแล้ว มึงอย่าตอแหลหลาย เขาฝากบอก เซาตอแหลเนี่ย พี่ใบบอกมึงเลิกตอแหลได้แล้ว อีพวกกะโหลกกะลา แล้วที่ว่าใครเป็นเคอร์ลงเคอรี่ มึงหันไปดูกลุ่มพวกมึงสิ ลองถามดู มีใครเป็นแม่ค้าเคอรี่มั่งเนาะ พี่ตองบอกว่ากูบ่อยากเว้า พี่ใบฝากบอกนะ ที่มึงมาว่าอีแก่เคอร์ลงเคอรี่ มึงหันไปดูเพื่อนมึงสิ แก่กันบ้างไหม แล้วในกลุ่มมึงอะเป็นแม่ค้าเคอรี่กันกี่ตัวฮะ อย่าให้สูญนะ โอ้ย เสียงปลาโดด เอฟซี อันนี้บ่ได้ว่าไผเด้ อันนี้คือการถามค่ะ เพราะเห็นอีสวมแตกว่านะผู้นั้นนี่ อีแก่ อีเคอรี่ 4 ทุ่มไม่ดูนั่น ถามหมู่มึงอะ ที่มึงคุยนำทุกคนอะ ผู้ใดบ่ได้เป็นแม่ค้าเคอรี่แน่ อันนี้บ่ได้บูลลี่เด้ ถามซื่อๆ คันบ่แม่นก็บ่เป็นหยัง คันแม่นก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าอย่าสิไปด่าผู้อื่น อย่าเอาความพฤติกรรมเจ้าของน่ะเป็นเคอรี่แต่น้อยมาด่าผู้อื่น ฝากไว้ให้คิด หมู่กูก็เป็นแม่ค้าเคอรี่ เป็นเจ้าของเคอรี่ตั้งหลาย เขายังบ่สันดานคือมึง เขาทำบอกทำบุญเขาก็เฮ็ดไป เขาทำบุญหยัง เขาก็บ่มาเคยทวงคืน คือไอ้ซุมมึงเลย อีซุมแม่ค้าเคอรี่บ่มี อย. กูสิฟ้องรัฐบาลก่อน เป็นเคอรี่แต่น้อย มีผัวฝรั่งก็บ่ได้ทะเบียน ก็มานั่งเห่าหอนน่ะ เว้ย คันเป็นเมียฝรั่งเฒ่าปานนั้นลำบาก ก็มานั่งปลูกหญ้า ขุดดินขุดหยัง เช็ดขี้งัวขี้ควาย ทำความสะอาดให้เขา แล้วก็เลียหำเขา บ่ได้หยัง ทะเบียนสมรสก็บ่ได้ บ่คือเมียน่ะ แหกหอยกลับไปซะสู ไปหาใส่อันซุมหมู่เคอรี่คือกันอยู่ซะ หรือว่ากลับไปอยู่เมืองไทยเพิ่นลำบากซะ เอาดีก็บ่ได้เนาะ อีส้วมแตก แดนนรก สำหรับผู้อื่นบ่ต้องมาด่ากูเด้อ อีเตี้ย อีลมพัดลมเพ กูขี้เดียดมึงแล้ว มึงอะ เอาเวลาไปเบิ่งควายผัวมึงเถาะ <laughs> ผัวมึงก็ใกล้ตายแล้วบ่แม่นติ บ่แม่นไปกับอันแผ่นดินไหวแล้วบ่ มึงอะน่าสิไปเนาะ เอาส่ำนี่ล่ะเด้อค่ะ กุ้งหอยปูปลา อย่าลืมนะค่ะ แชร์ไปหาทนาย ทนายขา ทนายเฒ่านะ ทักมาหาเจ๊เพชรปอยเปตเด้อ โสดซิ่งซิ่งค่ะ จุ๊บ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 